วันนี้มาเปิดกล่องหัวไม้ Titleist GT รุ่นใหม่ ของมาถึงได้สักพักแล้วแต่ว่าเราเพิ่งจะได้มาเปิดนะคะ หัวไม้3 loft 15 GT 2 grip สีส้ม ไปแอบเห็น cover ของคนอื่นเท่มากเลย มาดู cover ของเราบ้าง เดี๋ยวแกะพลาสติกก่อน นี่ เอาใส่ cover เท่ไหม เราเป็นรุ่น GT3 นะคะ สำหรับคนที่สงสัยก้านนะคะ ก้านของโปรกุ๊กเป็น XC5 ค่ะ Flex S ก้านทัว AD นะคะ แล้วก็ grip ตอนนี้ใช้เป็น Iomic ค่ะ เลือกสีส้มมา เพราะมันสดใสดี แกะ cover ก่อน ชอบ cover หัวไม้รุ่นนี้มากเลยเท่มาก โอ้ มีที่ปรับคอมาให้ด้วย นี่ มีที่ปรับคอของหัวไม้มาให้ด้วยนะคะ ชึบ อย่างเท่เลย cover เท่มาก นี่ สองอัน